เอาล่ะคุณผู้ชมอยากจะบอกงี้นะคะว่าวันนี้ราคาทองคำนี้ก็วิ่งอยู่ในกรอบประมาณ 20 กว่าเหรียญด้วยกันนะคะก็ลงไปเกือบๆ 20 เหรียญนะล่าสุดอยู่ที่ 1,393 เหรียญด้วยกันสำหรับ Gold Spot เดี๋ยวเรามาวางกลยุทธ์กันค่ะกับทางด้านของคุณวรุตรุ่งขำนะคะนักวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Future ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณวรุตครับ ล่าสุดหลุด 1,400 มาแล้ว หลายคนตกใจ เอ๊ะแบบนี้ รับไม่อยู่หรือเปล่า ต้องรีบขายตามไหม แนะนำยังไงดีครับ กลยุทธ์ระยะสั้นตรงนี้
ครับกลยุทธ์ระยะสั้นนะครับเนื่องจากตัวทองคำเนี่ยถูกกดดันจากตัวดัชนี Dollar Index ก็มีการแข็งค่าขึ้นมาแล้วก็แตะระดับสูงสุดในรอบ 6 สัปดาห์นะครับทรงตัวอยู่ในระดับสูงๆทีเดียวนะครับเนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยออกมาดีอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็เป็นตัวเลขในส่วนของภาคการผลิตในฝั่งสหรัฐแล้วก็ตัวเลขการใช้จ่ายทางด้านการก่อสร้างนะครับตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเศรษฐกิจของสหรัฐมีการเจริญเติบโตหรือว่าขยายตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ครับ
ประกอบกับคืนนี้นะครับจะมีในส่วนของ FOMC เนี่ยจะเปิดเผยในส่วนของรายงานสภาวะเศรษฐกิจของช่วงที่ผ่านมาหรือว่าเราเรียกกันว่า Beige Book นะครับก็ตัวนี้จะไปลิงก์กับตัวมาตรการ QE ที่จะมีการเกิดขึ้นอีกในช่วงของกลางเดือนกันยายนนี้นะครับว่า QE จริงๆเนี่ยจะยกเลิกหรือเปล่าแล้วก็ตัว Beige Book ถ้าออกมาดีจริงๆเนี่ยจะหนุนให้ดอลลาร์แข็งค่าไปมากกว่านี้ไหมแล้วก็จะส่งผลต่อราคาทองคำให้ย่อลงมากกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับ
นี่คือตัวสำคัญสำคัญคืนนี้
ใช่ครับ
นะแต่จริงๆว่าช่วงนี้มันก็มีอีกหลายประเด็นด้วยไหมคะที่เราต้องติดตามถ้าจากสหรัฐก็จะมี Beige Book ส่วนวันศุกร์ก็จะเป็นตัว
เป็นตัว non farm
non farm
Non-farm
ใช่ครับ
payroll มีการมองไหมคะว่ามันจะออกมาเป็นตัวเลขเหมือนคาดกันเอาไว้ล่วงหน้าว่าจะเป็นในแนวไหน
ครับ ตัว non farm เนี่ยคาดว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นประมาณ 180,000 ตำแหน่งนะครับจากเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
162,000 ตำแหน่ง
ค่ะ
ก็ตลาดก็มีการคาดการณ์นะครับว่าถ้าตัวเลขเนี่ยมีการขยับขึ้นหรือเพิ่มขึ้นระดับ 180,000 ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ตัว QE เนี่ยอาจจะถูกชะลอลงหรือถูกตัดลงในกลางเดือนกันยายนนี้ก็เป็นได้นะครับ
หมายความว่าเริ่ม
เริ่มใช้
ใช้การลด QE เลย
ลด ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ก็คือยิ่งตัวเลขออกมาดีศุกร์นี้ คือหลายคนบอกเลยศุกร์นี้ตัวเลขสำคัญ เพราะว่าเขาจะประชุมอยู่ละกลางเดือน
ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าออกมาดี QE ที่จะลดเนี่ยเจอแน่เดือนนี้
ใช่ครับ มีโอกาสสูงเลยครับแต่ว่าตลาดเนี่ยก็ยังมองต่อไปอีกนะครับว่าในส่วนของการลดเนี่ยถ้าตัวเลขออกมาดี
ครับ
หรือว่าดีไม่มากเนี่ยการลดเนี่ยจะลดแค่ไหนในส่วนของตัว QE
ครับ
ก็จาก 8.5 หมื่นล้านเนี่ย
ค่ะ
อาจจะลดลง step แรกตอนแรกคาดการณ์เลยว่าจะลงประมาณ 20,000 ล้านก่อน
ครับ
แต่ว่าไปไปมาๆถ้าตัวเลขออกมาดีมากดีไม่เพียงพอนะครับอาจจะจาก 2.0 อาจจะลดลงมาเหลือแค่ 1.5 หมื่นเท่านั้นนะครับก็ต้องดูเอฟเฟกต์ของตลาดแล้วล่ะครับว่าสุดท้ายเนี่ยจะลดไหมจะลดแล้วจะลดเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าตัดเรื่องอื่นออกไปก่อน คือแน่นอนตอนนี้ซีเรียอาจจะเป็นประเด็นบวกให้กับทอง
ครับ
ถ้าตัดเรื่องอื่นออกไป
ครับ
เอาเฉพาะ QE ที่ก่อนหน้านี้เราพูดกันมาหลายเดือนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ถ้าเฉพาะ QE ณ ระดับ 1,400 เหรียญแถวนี้เนี่ย รับข่าวการลด QE หรือยัง ถ้าลดจริงเนี่ยจะลงเยอะไหม
ครับ ถ้าลดจริงๆอะนะครับยังประเมินว่าทุกครั้งเลยเนี่ยที่มีการประกาศในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็มาตรการ
ครับ
QE เนี่ยราคาทองคำลงได้ประมาณ 40-70 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของโซนแนวรับเนี่ยเรายังประเมินในส่วนของระยะกลางเนี่ยที่หลายคนบอกว่าราคาทองคำเริ่มกลับมาเป็นบวกในระยะกลางแล้วนะครับเรายังให้ในส่วนของแนวรับสำคัญที่ระดับ 1,340 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนนะครับ
ครับ
ถ้ามีการย่อตัวลงมาเนี่ยไม่หลุดในส่วนของระดับ 1,340 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนโอกาสที่จะดีดตัวหรือม้วนกลับของราคาก็ยังมีแต่ถ้าเกิดราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาแล้วเกิดหลุดระดับ
ค่ะ ค่ะ
1,340 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนอาจจะต้องไปวัดกันแถวๆระดับ 1,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนแล้วเป็นแนวรับ
อืม
อืม
สำคัญถัดไปเลยแต่ว่าโมเมนตัมที่เขาบอกว่าระยะกลางเนี่ยทิศทางราคาทองคำเริ่มกลับมาเป็นบวกมากขึ้นตรงนี้ก็จะเสียเทรนหรือเสียทรงไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาแต่จริงๆที่ถ้างั้นระยะยาวๆมันยังเป็นลบอยู่ไหมคะหรือว่าก็ปรับหมดแล้วไปพร้อมกับระยะกลาง
ในระยะยาวทองคำยังเป็นลงยังเป็นทิศทางขาลงอยู่นะครับจนกว่าจะผ่านตัวโซนระดับ
ค่ะ
1,530 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าเราดูเนี่ยเราอาจจะแบ่งการลงทุนเป็นระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับตรงนี้เราจะเห็นค่อนข้างชัดเจนว่าในส่วนของระยะสั้นเนี่ยราคายัง sideway แล้วก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบเพื่อรอในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่จะเข้ามากระทบในระยะสั้นจะเห็นเลยว่าราคาเนี่ยแกว่งขึ้นแกว่งลงสลับขึ้นสลับลงเหมือนฟันปลานะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
แต่ว่าในระยะกลางจริงๆเนี่ยเนื่องจากราคามีการขึ้นแล้วก็ทะยานขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ทิศทางหรือมุมมองทางด้านเทคนิคเนี่ย
อืม
โลเขามีการยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราก็เลยให้ระยะกลางเป็นในส่วนของทิศทางที่เป็นเชิงบวกมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อ่ะเรื่องซีเรียล่ะ จ่อกันเข้ามาทุกทีว่าเอ๊ะสรุปแล้วจะยังไงหลายๆประเทศก็เริ่มจะมีทั้งเห็นด้วยมากขึ้น เอ๊ะยังไงดีถ้าเกิดว่าเกิดเขาตูมตามกันขึ้นมาจริงๆเนี่ยสู้กันขึ้นมาจริงๆ
ครับ
ทองจะเป็นเหตุผลให้วิ่งแรงๆอีกสักรอบไหมครับ
เป็นไปได้ครับในส่วนของสถานการณ์ในซีเรียเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ปราศจากความเสี่ยงหรือสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven กลับเข้ามาทันทีนะครับ
ครับ
แล้วก็นักลงทุนเนี่ยก็โยกเงินจากตลาดหุ้นกลับเข้ามายังตลาดทองคำตรงนี้ทองคำเริ่มได้รับความสนใจในส่วนของสถานการณ์ความไม่สงบหรือเหตุการณ์การสู้รบกันในซีเรียนะครับแล้วถ้าสหรัฐเนี่ยมีการยื่นมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองภายในซีเรียเนี่ยโอกาสที่สถานการณ์ในซีเรียเนี่ยมันจะบานปลายกระจายไปยังภูมิภาคในโซนของตะวันออกกลางเนี่ยก็เป็นไปได้สูง
ครับ
อาจจะไปกระทบราคาน้ำมันให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นเกิดภาวะเงินเฟ้อตรงนี้ทองคำก็จะกลายเป็นในส่วนของ
ค่ะ
safe haven
อืม
ของภาวะเงินเฟ้ออีกตัวหนึ่งนะครับหรือสินทรัพย์ที่ป้องกันในส่วนของตัวเงินเฟ้ออีก step หนึ่งเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจะเห็นค่อนข้างชัดนะครับว่าสถานการณ์ความไม่สงบเนี่ยมันจะส่งผลบวกต่อทิศทางราคาทองคำอย่างชัดเจนแต่ว่า ตัวสถานการณ์ความไม่สงบเนี่ยก็ค่อนข้างไม่ชัดเจนค่อนข้างผันผวนนะครับแล้วก็เริ่มมีกระแสข่าวจริงบ้างไม่จริงบ้างอย่างเห็นชัดเจนอย่างวันนี้นะครับก็
อืม
ตัวเรดาร์ของรัสเซียจับขีปนาวุธได้2ลูก
อืม
อืม
ระหว่างนั้นทองคำก็มีการดีดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับไปไปมาๆเนี่ย มีการรายงานข่าวออกมาว่าเป็นสหรัฐกับตัวอิสราเอลมีการซ้อมรบกัน
อืม
ราคาก็เลยมีการย่อตัวกลับลงมาในระยะสั้นนะครับ
อืม
เพราะว่า แต่ระหว่างที่ความชัดเจนจะออกมาเนี่ยก็มีข่าวลือออกมาว่ามีการยิงขีปนาวุธไปยังซีเรียแล้วแล้วก็
ค่ะ
ก็เริ่มมีข่าวลือกันในตลาดออกมาค่อนข้างมากนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่า ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยมันค่อนข้างตอบสนองกับทิศทางราคาอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ อยากจะให้นักลงทุนนะครับเช็คข่าวให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไป follow ตามหรือซื้อตามนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเช็คข่าวไม่ดีจริงๆแล้วเกิดไม่ใช่ข่าวจริงๆขึ้นมาเนี่ยพอคนที่รู้ข่าวไวกว่าเนี่ยเขาก็จะขายกดลงมาอาจจะทำให้เกิดสภาวะการขาดทุนได้นะครับ
ค่ะ
ถ้ามองไปอีกแง่หนึ่งในส่วนของฝั่งสหรัฐเนี่ยที่มีการซ้อมรบเนี่ยมีการยิงขีปนาวุธจากกลางทะเลเข้าสู่ชายฝั่งเนี่ยมันแสดงถึงความพร้อมและก็ศักยภาพในการพร้อมรบนะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังพยุงในส่วนของราคาทองคำเอาไว้ว่า งานนี้สหรัฐเอาจริงนะแล้วก็การที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยมีการเดินสายไปยังสมาชิกของสภาคองเกรส
อืม
แต่ละท่านแต่ละท่านนะครับแล้วก็เริ่มได้เสียงสนับสนุนมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่สหรัฐจะได้รับการสนับสนุนจากสภาคองเกรสในวันจันทร์ที่ 9 กันยายนนี้ก็มีค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ก็ปัจจัยพวกนี้ครับมันก็จะเป็นในส่วนของสถานการณ์ที่เข้ามาในแต่ละวันจะส่งผลให้ราคาทองคำ ถ้ามีปัจจัยบวก เข้ามาแสดงถึงความรุนแรงในสถานการณ์ซีเรียก็จะเป็นปัจจัยบวกแต่ถ้าเริ่มมีข่าวที่บอกว่าประเทศนี้เริ่มถอนตัวประเทศนี้ไม่เห็นด้วยก็จะเป็นปัจจัยลบที่เข้ามากดในตัวราคาทองคำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างช่วง เย็นๆของวันนี้นะครับก็เริ่มมีกระแสข่าวจากทางฝรั่งเศสออกมา
ครับ
ว่าในส่วนของรัฐสภาฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะเอาเรื่องปฏิบัติการทางการทหารเนี่ยเข้าไป ในสภาพิจารณาเลยถึงแม้ว่าประธานาธิบดีจะยืนยันว่าจะรอผลการประชุมของสภาคองเกรสอยู่
อืม
อืม
ปัจจัยตัวนี้ก็เลยเป็นผลที่ว่า ฝรั่งเศสเนี่ยจากที่สนับสนุนให้มีการสู้รบกันตลอดไปไปมาๆแล้วสภาอาจจะไม่อนุมัติก็ได้
อืม
ก็เลยเป็นปัจจัยที่กดตัวราคาทองคำให้ย่อลงมา
ค่ะ
ณปัจจุบันเช่นกันนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าในกรอบนี้เรื่องของซีเรียไม่ว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติสภาคองเกรสกรอบกว้างๆที่มันจะขยับได้ประมาณถึง100เหรียญไหมคะ
เอ่อ คิดว่าถ้าในระยะสั้นๆนะครับถ้ามีการสู้รบกันขึ้นมาจริงๆเนี่ยการขยับขึ้นอาจจะขยับขึ้นเป็น step แรกๆเลยเนี่ยพอมีข่าวปุ๊บอาจจะดีดตัวครั้งแรกประมาณ
ค่ะ
20-30 เหรียญก่อน
ค่ะ
แต่ว่าพอสถานการณ์เนี่ยเริ่มยืดเยื้อหรือว่ารุนแรงเนี่ยอาจจะค่อยๆเป็นปัจจัยบวกเข้ามาดันในส่วนของราคาทองคำให้ค่อยๆขยับขึ้นนะครับแต่ว่าในส่วนของการขยับขึ้นเนี่ยอาจจะต้องดูปัจจัยประกอบหลายๆตัวอย่างเช่นน้ำมันที่กล่าวไว้นะครับว่าเอฟเฟกต์ตรงเนี้ยมันจะสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะรุนแรงแค่ไหนกระจายไปยังภูมิภาคตะวันออกกลางแค่ไหนแล้วก็จะดันให้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยมีการขยับขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีสงครามจริงๆเนี่ยก็มีหลายค่ายออกมาคาดการณ์ว่าตัวน้ำมันเนี่ยอาจจะขยับขึ้นไปถึงระดับ125
ค่ะ อืม
เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลถึง150 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลทีเดียวก็ตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่มันเข้ามาบวกในตัวตลาดทองคำเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะสมมุตินะกรณีว่าเขาบอกว่าสภาคองเกรสสุดท้ายบอกว่าไม่เอา ทองจะลบเยอะไหมคะ
อ่า
หรือว่าเขาบอกว่ากลางๆอาจจะไม่มีผลกระทบเท่าไหร่
ครับ จริงๆในระยะแรกคิดว่าน่าจะมีการย่อตัว step หนึ่งเลยนะครับแต่คิดว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะไม่ใช่ปัจจัยลบต่อราคาทองคำนะครับเพราะว่าจะเห็นเลยว่าสถานการณ์ในการสู้รบเนี่ยเป็นปัจจัยบวกเข้ามาหนุนเท่านั้นแต่ว่าปัจจัยบวกเนี่ยดันหายไปหรือเลือนลางหายไปนะครับก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปัจจัยลบแต่ถามว่าเอฟเฟกต์เนี่ยจากนักลงทุนที่เขาคาดการณ์ไปแล้วว่าทางสหรัฐเนี่ยน่าจะมีการปฏิบัติการทางการทหารจู่โจมเหมือนซีเรียเหมือนกับลักษณะของอิรักนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่กล้าเข้ามาเสี่ยงซื้อและก็ดันราคาขึ้นไปใน step แรก
อืม
แต่พอสถานการณ์มันเริ่มชัดเจนหรือว่าไม่ได้มีการสู้รบกันจริงๆเนี่ยคนกลุ่มนี้จะมีการ
ค่ะ
ขายออกมาอยู่ดี
ขายออกมาอยู่ดีใช่ครับ
ขอกรอบสั้นๆคืนนี้อีกทีหนึ่งครับ
ครับในระยะสั้นเนี่ยยังมองโซนแนวรับถ้าราคาทองคำในระยะสั้นยังคงรักษาระดับหรือเป็น sideway up ได้เนี่ยให้ระดับแนวรับ 1,385 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหลุดลงมาจริงๆเนี่ยให้ดูที่ระดับ 1,370 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจจะมีจังหวะดีดตัวขึ้นแต่ถ้าดีดตัวขึ้นมาเนี่ยยังไม่ผ่านโซนระดับ 1,420 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ถือว่าการดีดตัวขึ้นค่อนข้างจำกัดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของแนวรับรายสัปดาห์เนี่ยให้แนวรับระดับแนวรับแรกที่ระดับ
ครับ
1,340 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แนวรับถัดไประดับ 1,310 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับส่วนแนวต้านเนี่ยจะเป็นแนวต้านสำคัญที่ระดับ 1,430 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็น high ของรอบนี้นะครับแล้วก็ถ้าผ่านไปได้เนี่ยจะเป็น
ครับ
1,450 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
โอ้โหกรอบกว้างมากได้ครับ
ค่ะเอาละค่ะ ชัดเจนขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะถือว่ามีปัจจัยต้องติดตามค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะใจเย็นๆค่ะค่อยๆลงทุนกันไปส่วนตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเรา3คนพร้อมทีมงานคงต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ